สวัสดีครับทุกท่านครับ พบกับ Azure Base Camp อีกครั้งนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะครับ ที่จะแนะนำว่าเครื่องมือในการสร้างเว็บแอปแบบมือโปรที่ทุกองค์กรก็ทำได้มันเป็นยังไงนะครับ พบกับผมภูผาเอกวิพาทนะครับ เป็นผู้ดำเนินรายงาน แล้วก็วันนี้ผมมากับคู่หูผมเหมือนเดิมนะครับ คือคุณตุ้ย
ครับตุ้ยวีรวัฒน์จิตสุขแสงครับ
ครับผมผมเอ่อวันนี้นะครับจะชวนเอ่อคุณตุ้ยคุยนะครับ ผมมาในสวมหมวกในฐานะว่าเอ๊ะผมเป็นองค์กรระดับกลางนะครับ ซึ่งมีเอ่อ business ขนาดกลาง มีทีมงานที่ไม่เยอะ มีทีม infra มีทีมแอปนะครับ ปกติแล้วเนี่ยผมมี backlog มีโปรเจกต์ทำเยอะแยะ ซึ่งโปรเจกต์เนี่ยที่ผมทำผมทำเป็น สอง ประเภท คือ หนึ่ง บางอย่างเป็น in-house ทำเอง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือจ้างข้างนอกมานั่งทำ แล้วก็นิสัยผมเนี่ยปกติแล้วเนี่ยผมเนี่ยก็จะทำโดยการว่าเวลามีโปรเจกต์ปุ๊บได้ได้จ้างคนทำหรือเขียนเองก็ตามแต่ผมก็จะตั้ง วี เอ็ม ขึ้นมาผ่านผ่านเอ่อ virtual hypervisor hypervisor หลายหลากหลายยี่ห้อ ตั้งเป็น วี เอ็ม ขึ้นมา หรือก็ไปเช่าเครื่อง วี เอ็ม มานั่งใช้ แล้วก็ดูแลตั้งแต่ฮาร์ดแวร์นะฮะ โอ เอส ซอฟต์แวร์ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ deploy แอปเข้าไป คราวนี้ ประเด็นที่ผมเจอเนี่ยผมเจอเอ่อความท้าทายหลายเรื่อง เช่น คนผมน้อยนะครับ เรื่องการดูแลนะครับ เรื่อง cost of maintenance เรื่องของ เอส แอล เอ นะครับ เช่น ถ้าผมต้องการจะสเกลเพิ่มมากขึ้น ผมเริ่มมีประเด็น เวลาหลังๆมาเนี่ยเรื่องของ security เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ผมจะเช็คได้ยังไงว่า security ของผม configuration มันอยู่ในในท่าที่ถูกที่ควรหรือเปล่า ผมลง patch ไม่ทันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของทั้งเอ่อ Linux หรือทาง Windows เอง ในหลาย ๆ ครั้งผมต้องดูแลเรื่อง patch เอง ผมเริ่มเป็นห่วงแล้วนะครับ แล้วก็กอบกับว่างานผมเข้ามาเยอะเรื่อยๆ ผมก็เลยชวนเอ่อคุณตุ้ยมานั่งคุยกันว่า เอ๊ะ ได้ข่าวว่า Microsoft เองมีโซลูชันที่ทำอะไรแบบนี้ได้ช่วยชีวิตผมทำงานได้ง่าย ๆ เป็นยังไงบ้างก็เลยชวนคุณตุ้ยมานั่งคุยนะครับไอ้ไอ้โซลูชันที่ว่าเนี่ยมันทำให้มันทำให้ชีวิตผมดีขึ้นยังไงบ้างครับตุ้ย
ครับผม ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมต้องแยกก่อนนะครับพี่ในส่วนที่เป็นของ Infrastructure นะครับกับส่วนที่เป็นตัวแอปพลิเคชันนะครับ ตัวแพลตฟอร์ม
อืมอืม
นะครับ ซึ่งถ้าพี่สังเกตดูทางด้านซ้ายมือกล่องสีดำเนี่ย คือตรงที่พี่ต้อง manage เองทั้งหมดเลยตั้งแต่เรื่องสายแลนเสียบปลั๊กไฟนะครับ แต่พอพี่ขึ้นมาใช้ Cloud ตัวที่เป็น Platform as a Service เนี่ย ตัวกล่องสีขาวเนี่ยจะถูกดูแลโดย Cloud Provider ก็คือตัว Microsoft Azure นั่นเองนะครับ
อันนี้คุ้นๆตุ้ยนั่นนั่นปกติแล้วฝั่งซ้ายมือเนี่ยพี่เรียกว่า on premise หรือพี่เรียกว่า วี เอ็ม แล้วกัน พี่ทำเองทุกอย่างตั้งแต่ storage ข้างล่าง config storage networking ไล่ขึ้นมาจนถึง ดูแล patch โอ เอส ดูแลเรื่อง runtime app ก็ปกติ ตุ้ยกำลังจะบอกพี่ว่าตอนนี้ตุ้ยจะแยกอันนี้ออกมาเป็นสองสีคือสีดำกับสีขาวทางด้านขวามือถูกไหมแล้วตุ้ยบอกว่าสีขาวเนี่ยเดี๋ยวตุ้ยดูแลให้
ถูกต้องแล้วครับผม
ถ้า ถ้าแบบนี้แปลว่า เดิมที่พี่เคยใช้ วี เอ็ม พี่ก็ไม่ได้ใช้อีกแล้วสิพี่ก็ต้องพี่ก็ต้องเปลี่ยนสิฟังฟังว่าต้องเปลี่ยนก็ ก็ก็กลัวแล้วเพราะว่าพี่ต้อง train คนใหม่ดูแลอะไรใหม่ต้องเยอะแยะตุ้ย
อ่าครับผมคำตอบคือต้องเปลี่ยนใช่ครับพี่แต่ว่าการเปลี่ยนในที่นี้คือเปลี่ยนไปหาในสิ่งที่ดีกว่านะครับซึ่งขั้นตอนในการเปลี่ยนเนี่ยมันมันไม่ยากเลยนะครับพี่ผมลองยกตัวอย่างนะอย่างของเดิมเนี่ย on premise ในการ monitor ครับพี่
อืม
monitor ยังไงอยู่ครับณปัจจุบันเวลาแอปมีปัญหา ซี พี ยู เต็มอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมพี่พี่ก็มอนิเตอร์สมมติจากรูปที่ที่ตุ้ยเห็นกับท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเนี่ยพี่ก็ monitor base อยู่บน โอ เอส ของของที่พี่ใช้เช่น Linux พี่ก็จะมี tools ในการ monitor ใน the way ของ Linux ที่มี หรือไม่ถ้าเป็น Windows พี่ก็จะมีวิธีการดูเอ่อใช้ perfmon ในการ monitor ของพี่เอง และ layer ของ runtime layer ของแอปพี่ก็จะมีวิธีการ monitor พูดง่ายๆ วี เอ็ม ใคร วี เอ็ม มัน ถ้าอย่างหรูหราหน่อยพี่อาจจะมี dashboard ตัวหนึ่งซึ่งส่ง signal ของทุกเครื่องเอามาเป็น dashboard ตัวเดียวกันเป็นเหมือนกับ Control Center แล้วก็มองภาพแบบนั้นนะครับ คราวนี้พอมาเปลี่ยนเป็นของตุ้ยปุ๊บ นั่นแปลว่า the way ที่พี่ monitor หรือวิธีที่พี่ manage ก็ต้องเปลี่ยนไปสิตุ้ย
ใช่ครับพี่ถูกต้องครับแต่ว่าเปลี่ยนเนี่ยง่ายมากผมพาไปดูดีกว่าพี่จะได้เห็นภาพ
อ่า ครับ
นะครับผมพาไปดูตัวนี้ครับตัวแอปพลิเคชันที่ผมรันเอาไว้นะครับพี่สังเกตดูนะครับมีมอนิเตอร์ดูหมดเลยตั้งแต่ เอช ที ที พี error data in วิ่งมาเท่าไหร่ request มีคน request เข้ามาในแอปพลิเคชันเราเท่าไหร่ response time เป็นยังไงอยากดู ซี พี ยู RAM memory นะครับดูได้หมดเลยนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราสามารถเอาไปรวมจับไปรวมกันที่แดชบอร์ดเดียวกันได้แล้วพี่เปิดหน้าแดชบอร์ดขึ้นมาหนึ่งอันแบบเท่ๆเลยนะเป็นหน้ามอนิเตอร์ใน Data Center ของพี่อะดูได้เลย
โอเค
นะครับ
งั้นถ้าถ้าตุ้ยกลับไปที่หน้าจอตะเกียครับนั่นนั่นเพื่อนๆท่านผู้ชมครับนั่นแปลว่าไอ้ไอ้หน้าจอที่เราเห็นเป็นสีขาวสีดำรบกวนตุ้ยกลับไปอีกทีหนึงนะ
อ่ะครับผม
นั่นแปลว่าทางฝั่ง Microsoft เนี่ยมี service ที่ที่ว่าเป็น Platform as a Service เนี่ยเราแยก สอง ส่วนออกจากกันส่วนสีขาวเนี่ยตั้งแต่ Storage Hardware Networking โอ เอส นะครับ Hypervisor Runtime เนี่ย Microsoft take care ให้ แล้วก็เวลาส่วนสีดำสองอย่างคือ Data นะครับ เรื่อง Access แล้วก็ตัว Application เอ่อฝั่งผมยังเป็นคนดูแลอยู่เหมือนเดิม สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเนื่องจากว่า Microsoft ดูแลไอ้สีขาวทั้งหมดแก๊งตะกี้ให้เนี่ยเขาก็เลยจัดการเรื่องการมอนิเตอร์เนี่ยออกมาเป็นค่อนข้าง Unify Unify หมายความว่าไม่ต้องสนใจแล้วว่าเป็น Windows หรือเป็น Linux หรือเป็นแพลตฟอร์มอะไร Microsoft จัดการออกมาให้เป็นการมอนิเตอร์วิธีเดียวกันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มากไปกว่านั้นเนี่ยไอ้ที่เราเห็นตัวหน้าจอที่มันเป็นมอนิเตอร์ตะกี้ครับ ถ้าตุ้ยกลับไปให้ดูอีกทีหนึ่งเนี่ย มันสามารถ
ครับผม
synchronize หรือส่งเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็น signal กลับมาที่ System ที่อยู่บน on premise ได้ด้วยเหมือนกัน นั่นแปลว่าผมยังสามารถทำ integration ใช้ tools เดิม dashboard เดิมของผมก็ได้โดยรับ signal มาจากไอ้หน้าจอพวกนี้ที่เป็นกราฟย่อยๆ ของตุ้ยกลับมาก็ทำได้เหมือนกัน หรือในทางกลับกัน ผมสามารถเอา เอา agent ไปลงที่ on premise ของผม หรือเป็น วี เอ็ม ของผมเนี่ยและส่ง signal ขึ้นมาที่ Azure เพื่อให้ดู dashboard ของ Azure เป็นหลักก็ได้เหมือนกัน
ใช่ครับจะบอกว่าท่าหลังเนี่ยฮิตมากนะครับพี่
นะครับ
เพราะว่าหนึ่งเนี่ย Data Data Center เรามี วี เอ็ม เป็นร้อยๆเครื่องถูกไหมครับ บางทีแบบอาจจะมีแบบ Legacy เก่าๆ ที่แบบอาจจะย้ายยากหรือไม่มีคนดูแลแล้วเงี้ย เราแค่เอา
อืม
agent ตัวนี้ไปลงครับ และ Signal ทั้งหมดมันจะถูกเก็บผ่านตัว agent นะครับ แล้วก็ถูกส่งขึ้นมาบน cloud เป็น dashboard สามารถ analyze ดูข้อมูลได้ และที่สำคัญครับ Microsoft Azure เราต้องบอกว่าเป็น Intelligent Cloud แล้วเรามีแบบพวก เอ ไอ มี Analytics อะไรพวกนี้ agent อยู่ด้านบนเยอะมากนะครับ มันก็จะมีตัวแบบ Threat Detection อะไรเงี้ยพี่สามารถแบบดูด้านบนได้นะ
ได้ งั้นก็คือสรุปว่ามอนิเตอร์เนี่ยเปลี่ยนนะครับ แต่แต่ไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนไปเลยนะครับ เปลี่ยนไปในทางที่ง่ายกว่า แต่สามารถทำ integration กันแบบเดิมก็ได้ คราวนี้เรื่องของของ scalability ล่ะ เรื่อง scale ครับตุ้ยปกติเวลาพี่ scale อ่ะ เช่นพี่ดูแล้วว่า ซี พี ยู ของพี่เต็มเยอะ พี่ก็ไปนั่ง assign เอ่อ ซี พี ยู assign RAM เข้าไปใหม่ ถูกไหมครับ ถ้าเป็นเป็นเป็น วี เอ็ม แต่ถ้าเป็นเครื่องที่เป็น bare metal เป็นเครื่อง วี เอ็ม เอ่อเป็นเครื่องเอ่อเขาเรียกอะไร bare metal เลยเนี่ย พี่อาจจะต้อง reboot เครื่อง เพิ่มลงเพิ่มแรม นี่คือการ scale up แต่ถ้า scale out ถ้าพี่ต้องการ สอง เครื่องในการทำงานด้วยกัน งานนี้งานงอกเลย เพราะว่าพี่ต้อง config network ต้องมี load balancer ของตุ้ยทำงานยังไง เพราะว่าตุ้ยดูแลดูแล stack ไอ้ชิ้นสีขาวให้พี่หมด มันยากง่ายแค่ไหนครับ
จริงๆจะบอกว่าง่ายง่ายสุดๆไปเลยพี่ ถ้าย้อนกลับไปภาพที่พี่เล่าเมื่อกี้เราอาจจะใช้เวลาแบบบางทีอาจจะเป็นวันนะกว่าจะ
อืม
set up ตัว load balancer อาจจะเพิ่ม วี เอ็ม กว่าจะรอ วี เอ็ม boot ถูกไหมครับไหนจะเรื่องแอปพลิเคชันอีกต้องติดตั้งปวดหัว ใช่ไหมฮะทีเนี้ยพอพี่ขึ้นมาใช้ cloud ครับ มันจะมีคอนเซปต์เรื่องการทำ scale out เนาะเพราะด้วยความที่บน cloud มัน resource มันเยอะมากนะครับ เราสามารถหยิบมาใช้ได้แบบไม่จำกัดนะครับ เนี่ยมีหัวข้อที่ชื่อ scale out อยู่ด้านในนี้เลยนะครับ
อืมอืม
ผมสามารถที่จะบอกแค่ว่า โอเค ถ้าเกิดว่า ซี พี ยู ของแอปพลิเคชันนี้วิ่งเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ปุ๊บ เพิ่มเครื่องไปอีกเครื่องหนึ่ง ถ้ายังไม่พออีกเพิ่มอีกเครื่องหนึ่งนะครับ แต่เราก็สามารถที่จะควบคุมมันได้นะครับ ว่าแบบให้ไม่ให้ไม่เกินกี่เครื่องนะครับ อย่างในรูปนี้ผมตั้งไว้ว่าถ้า ซี พี ยู เกิน ห้าสิบ ให้เพิ่มเครื่องอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ถ้าต่ำกว่า ห้าสิบ ก็ต้องลดลงเครื่องหนึ่งนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งนะครับ
อืม
เต็ม max อยู่ที่ สาม เครื่องนะครับ ตอนนี้มันรันอยู่เครื่องหนึ่งนะครับผมพาไปดูหน้าเว็บนิดนึงครับ หน้าเว็บผมเนี่ยมันเป็นหน้าเว็บช้อปปิ้งนะครับ รันอยู่บน WordPress นะครับ ซึ่ง Database เนี่ยก็ใช้ตัวที่เป็น Platform as a Service เหมือนกันนะครับ ซึ่งใครอยากดูเนี่ยสามารถไปดูใน อ่า Azure Base Camp อี พี เก่าๆของเราได้นะครับ อ่ะเนี่ยผมก็จะมีตัวที่เป็นตัว Raccoon นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ proof ให้ดูว่าการทำ Scale Out เนี่ยมันง่ายขนาดไหน เดี๋ยวผมจะใช้การยิง load test เข้าไปที่แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ที่เว็บไซต์ตัวนี้นะครับผมใช้ตัวที่ถนัดของผมนี่แหละตัว
ครับ
Locust นะครับ load testing กด start เข้าไปนะครับ ตัวนี้มันก็จะเริ่มยิง load test เข้าไปนะครับ เดี๋ยวสักพักนึงเนี่ยตัวแอปพอมันเริ่มแบบ
อ่า
ซี พี ยู วิ่งเต็มร้อยเนี่ย ก็จะเห็นแล้วว่าเครื่องเนี่ยมันมีการเพิ่มขึ้นมาเป็น สอง เครื่องเป็น สาม เครื่องนะครับ
อ่า ได้นั่นงั้นเดี๋ยวเรากลับมานั่งดูผลลัพธ์กันนะครับ เพราะตอนนี้ที่ที่ถ้าทุกคนเห็นเนี่ยก็คือเป็น instant count เนี่ยคือเลขหนึ่งตอนนี้ตุ้ยกำลังยิง load test ไป นั่นแปลว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้ายังไม่ต้องถึงเรื่องสเกลเลยว่าว่าทางฝั่งตุ้ยสามารถช่วยช่วยให้ให้เรื่องการสเกลของพี่ได้ง่ายแค่ไหน เอาแค่ load test ก่อนก็พอ เพราะทุกวันนี้เวลาพี่ load test เนี่ย load test ค่อนข้างยาก เพราะพี่ก็ต้องหาเครื่องขึ้นมาอีกหลายเครื่องเพื่อจำการจำลองในการยิง load test วิ่งเข้ามาถูกไหมครับ แล้วก็ load test ของพี่เองก็จะไม่ได้เป็น load test ของจริง เพราะว่ามันไม่ได้ยิงจากจากข้างนอกเข้ามาจริงๆ มันไม่ได้ผ่าน firewall นู่นนี่นั่นมา มันคือเหมือนกับยิงอยู่ใน network วงแลนเดียวกัน ฉะนั้นมันก็จะไม่ได้ test ว่า firewall ที่วิ่งเข้ามามันมันได้หรือเปล่า ซึ่งแสดงว่าในของ cloud ของ Azure เองก็จะมีโมดูลของการทำ load test ได้อย่างง่ายๆ เดี๋ยวเราลองค่อยมานั่งดูผลลัพธ์กันทีหลังนะครับตุ้ยนะว่าเป็นยังไงบ้างว่ายิงไปแล้วเนี่ยจากเลขหนึ่งมันจะขึ้นเป็นเลขสองหรือเลขสามหรือมันมันไม่ขึ้นเลยนะครับ
ใช่ครับพี่
เอส แอล เอ เป็นไงครับตุ้ยคราวนี้พอพี่ทำแล้ว
อ่ากำลัง
เอส แอล เอ เป็นไง
ว่า เพราะว่าตุ้ยกำลังจะถามว่าหนึ่งเนี่ย on premise เนี่ยเราก็ต้องมีเรื่อง เอส แอล เอ กำกับถูกไหมครับปกติแล้วอยากที่อยากได้
ครับ
เอส แอล เอ ประมาณประมาณเท่าไหร่ครับในแอปพลิเคชันของพี่
เออของพี่เนี่ยเอาจริง ๆ มันอยู่ที่เงินถูกป่ะ อยู่ที่ requirement เช่น เช่น business เองมาบอกว่าต้องการ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า พี่ก็จะมีเซตให้เห็นว่าถ้า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เองจะต้องมี load balancer กี่เซต แล้วก็ทำทำเออเขาเรียกอะไร เอช เอ กี่ tier ถูกไหมแล้วก็มันขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับ requirement ของ business นะ
พี่อยากได้ เอส แอล เอ เท่าไหร่ครับปกติแล้วแอปพลิเคชัน
ของพี่ของพี่มีมีหลากหลายตั้งแต่ เก้าสิบเก้าจุดเก้า จนถึงถึง ห้าสิบเก้า แล้วปกติพี่ทำกันเนี่ยก็ต้องมีการซื้อเครื่องมาก่อนล่วงหน้า ตั้ง วี เอ็ม รอถูกไหมครับ ตั้ง วี เอ็ม tier แรกรอ สอง เครื่องเอ่อ tier กลางรอ สอง เครื่อง และ Database เป็น หนึ่ง ก้อนเหมือนเดิม แล้วก็จัดการเรื่อง Load Balancer แบบเต็มไปหมดเลย ฝั่งตุ้ยทำยังไงได้บ้างทำให้พี่รู้สึกทำงานได้ง่ายขึ้นกว่านี้ไหม
อืม อ่าครับผมจริงๆพูดถึง เอส แอล เอ พูด เอช เอ เนี่ยก็มันคือ cost ที่มันต้องลงทุนมหาศาลเนาะในส่วนนี้นะครับ service บน Microsoft Azure เนี่ยพี่มองเป็นเป็นจิ๊กซอว์ก็ได้ครับที่มันสามารถเอามาต่อกัน เอาไปวางไว้ตรงไหนก็ได้ใช่ไหมครับ อย่างตัว service อย่างเงี้ยมันก็จะมี เอส แอล เอ กำกับของมันนะครับ พี่อยากได้เครื่องนี้วางอยู่ใน rack นี้ก็กำหนดได้ว่าวางอยู่ rack นี้วางอยู่ Data Center นี้วางไว้อีก region หนึ่งเลยก็ได้นะครับ แค่คลิกนะครับ ผมยกตัวอย่าง service หนึ่งชื่อว่า Azure Cosmos ดี บี เป็นตัว NoSQL ของเราอะนะครับ เราสามารถที่จะคลิกไปที่ target ปลายทางได้เลยนะ อย่างเช่นผมอยู่ที่ Southeast Asia สิงคโปร์นะ ผมอยากให้ Database อีก copy หนึ่งของผมเนี่ยไปอ่านได้อยู่ที่สหรัฐอเมริกา ผมแค่กดคลิกไปที่สหรัฐแล้วกด save แค่นี้ผมมีสอง copy แล้วคนที่สหรัฐก็ไม่ต้องวิ่งมาที่
อืม
ด้านล่างด้วยและตัว เอส แอล เอ ตรงนี้มันก็จะได้สูงขึ้นมาด้วยนะครับ
นั่นแปลว่าท่านผู้ฟังทางบ้านเนี่ยโฟกัสที่แอปพลิเคชันอย่างเดียว แล้วเมื่อไหร่ที่แอปพลิเคชันตัวนั้นเนี่ยต้องการ เอส แอล เอ สูงคำว่า เอส แอล เอ สูงในที่นี้ตีต่างนะครับ ต้องการเอาแอปตัวนี้รันอยู่บน rack rack เดียวกัน แต่ สอง แอปก็ทำได้ รันอยู่คนละ rack แต่ Data Center เดียวกันก็ทำได้ โดยไม่ต้องไปยุ่งกับ Load Balancer จัดการให้ หรือรันอยู่คนละ rack แต่ rack อันนั้นอยู่คนละ Data Center แต่อยู่ที่ประเทศเดียวกันก็ได้
อืม
หรือแม้กระทั่งอยู่คนละ rack แล้ว rack ที่ สอง อยู่คนละประเทศก็ยังได้เลยถูกปะ
ใช่ครับผม
ฉะนั้นทุกอย่างก็อยู่ที่การคลิกไม่กี่คลิกก็จัดการเองได้หมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็ ในการสเกลออกไปหรือการทำ เอส แอล เอ พวกนี้จะจะอยู่ใน rack เดียวกัน อยู่ในประเทศเดียวกัน หรืออยู่คนละประเทศคนละ region เนี่ยก็เป็น pay as you go เหมือนกัน นะนั่นแปลว่าเวลาเรา set up ตอนนี้ ที่ต่างนะครับช่วงช่วงโปรโมชั่นช่วงปีใหม่ เรารู้ว่ามีแคมเปญเข้ามาเยอะ เราอาจจะต้องการ เอช เอ เยอะๆ เราอาจจะตั้งไว้สาม rack คนละคนละคนละ Data Center ก็ได้ แต่พอหมดช่วงนั้นไปแล้ว สิบห้า วัน หมดเทศกาลปีใหม่ หมดช่วงโปรโมชั่น อาจจะเหลือสอง rack หรือ rack เดียวก็ได้
อืม
ฉะนั้นมันไม่จะเป็นเหมือนกับเป็น วี เอ็ม ที่ผมแบบซื้อแล้วซื้อเลย ถูกไหม
ใช่
อ่ะโอเค คราวนี้เรื่องเรื่อง maintenance นะครับตุ้ยพี่พี่ยังจำภาพที่ตุ้ยแยกเป็นสีขาวสีดำในสไลด์
อืม ภาพนี้เนาะ
นั้นได้ถูกไหมว่า
ผม
พี่พี่ทุกวันนี้พี่ยังต้องลง patch ของ โอ เอส reboot โอ เอส ทำ rolling update ว่าไปมี runtime ตุ้ยตุ้ยทำอะไรให้พี่
วิธีง่ายๆนะพี่ใช้ Azure พี่ไปชงกาแฟนั่งจิบอย่างเดียวเลยครับ ไม่ต้องไม่ต้องจัดการเรื่อง patch ที่เป็นฝั่งสีขาวเนาะเรื่อง runtime อย่างเช่น .NET มีช่องโหว่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องไม่ต้องไปคอยกังวลเรื่องนั้นละนะครับ ตัว Microsoft Azure จะเป็นคน patch ให้นะครับ โอ เอส มีช่องโหว่ Linux มีช่องโหว่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีคนคอย patch ให้ด้านในนะครับ
อ่าโอเค แล้วคราวนี้เรื่องของ compatibility ล่ะ หมายความว่า พี่มีสอง scenario ถ้าแอป develop ใหม่ แล้วพี่บอกว่างั้นพี่จะใช้ตัว ตัว service ตัวนี้นะครับ และพี่โฟกัสแอปอย่างเดียว ไอ้สีดำอยู่ข้างบน พี่ก็เขียนแอปใหม่ทำได้ แต่แอปเก่าของพี่ที่รันอยู่บน วี เอ็ม อยู่แล้ว พี่พี่เอามาใช้เองได้ง่ายๆไหมมันหรือมันมันยากแค่ไหนครับ
ครับผมจริงๆต้องบอกว่า Microsoft Azure เราอะครับมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น Open Cloud เรารองรับ Open Source ทุกประเภทที่เป็นยอดฮิตนะครับ ก็คือสามารถเอาขึ้นมารันอยู่บน Cloud ที่เป็น Microsoft Azure ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ พี เอช พี Node.js อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เรามี Azure Base Camp อี พี หนึ่งด้วยครับ ที่ดูเรื่อง Migration จากตัว On-premise ขึ้นไปอยู่ด้านบน Azure นะครับ ก็สามารถ
ได้
ดูรายละเอียดตรงนั้นได้
งั้นงั้นจริงๆของพี่เองส่วนใหญ่ก็ใช้เนี่ยตามตามรูปที่มีเลยเนาะก็คือเวลาจ้างเขียนก็ช่างเขียนใช้ พี เอช พี ใช้ Node ใช้ Python ใช้ Eclipse แล้วก็ Ruby บ้าง Framework บ้างบางบางบางครั้ง ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ครับ
แสดงว่าเอ่อเอ่อท่านผู้ชมทางบ้านหรือพี่เองเวลาจะมานั่งดูว่าจะ move ไปได้หรือเปล่าก็มานั่งเช็ค stack กันดูนิดหนึ่งซึ่ง stack ตัวนี้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแหละตามตามพิมพ์นิยมที่มีอยู่ ใช่ไหมแล้วก็แสดงว่าพี่ก็แค่เช็คว่าถ้า stack ตรงกันก็มานั่งรันได้เลย คราวนี้ครับตุ้ยถ้าสมมติพี่เอามานั่งรันแล้ว พี่เอาแอปของพี่ไปรันบนของของ Azure ของ Microsoft แล้ว มันเป็น vendor lock in ป่ะ พี่ต้องรันไปตลอดเวลาป่ะวันถึงวันหนึ่งพี่บอกพี่ไม่เอาแล้วพี่พี่พี่อยากเปลี่ยนค่ายแล้ว หรือพี่อยากจะลงมาข้างล่างแล้ว ทำได้ไหมครับตุ้ย
ครับผมจริงๆ เรื่องการย้ายออกหรืออย่างเงี้ยคือ Microsoft เราเนี่ยไม่ไม่เป็น vendor lock-in อยู่แล้วนะครับสามารถที่จะดึงออกมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับอย่างตัวเว็บไซต์เนี่ยเราก็มีอย่าง เอฟ ที พี นะครับที่แบบสามารถดึงออกมาได้เลย Database เราก็สามารถที่จะ export ออกมาได้นะครับยกตัวอย่างตัว เอฟ ที พี นะตัวนี้ผมแค่มาตรง Deployment Center นะครับมันจะมีตัว เอฟ ที พี Credential นะครับก็ตรงนี้มันสามารถที่จะ เอฟ ที พี เข้าไปแล้วก็โหลดไฟล์ออกมาได้เลยนะครับอ๋ออันนี้เหมือนที่มันช้าเนี่ยผมน่าจะยิงตัว load test ทิ้งไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต stop ก่อนนะครับปึ๊บนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับก็จะมี credential ขึ้นมาให้เราดูนะครับ ก็สามารถที่จะดึงออกมาได้นะครับผม
อ่างั้นหลักๆก็คือว่าแสดงว่า Microsoft ก็เตรียมแพลตฟอร์มไว้ให้หน้าที่ของพี่คือเช็คว่าแพลตฟอร์มอันนั้นน่ะ stack มันตรงกับเวอร์ชันที่พี่ต้องการหรือเปล่า และพี่ก็อัปโหลดตัวโค้ดพี่ไปวางไว้บนตาม
อืม
เอฟ ที พี ตรงนี้ เมื่อไหร่ที่จะจะเลิกใช้ก็ก็ก็เลิกใช้ก็ดูดโค้ดพี่ลงมาแล้วก็ลบตัวนี้ทิ้งก็เป็นอันว่าเลิกกันนะครับเข้าใจว่า
ใช่
load test น่าจะเสร็จแล้วป่ะครับตรงสเกลตะกี้เป็นไงบ้างครับตุ้ย
อาใช่ครับ พาไปดูตัว log นะครับว่ามันสเกลขึ้นแล้วก็สเกลลงยังไงบ้างนะครับเนี่ยครับอย่างตรงนี้ instance เขาเป็นสามเห็นไหมฮะอันนี้คือมันมันดันขึ้นไปสาม สาม สามเครื่องแล้วนะครับ
อ่า
ถ้าผมย้อนมาให้ดูตรงนี้เป็นชั่วโมงแล้วกันนะครับจะได้เห็นช่วงที่กราฟมันวิ่งขึ้นเห็นไหมฮะมันขึ้นจากสองเครื่องไปสามเครื่องเห็นไหมครับเนี่ย
อ๋อ
scale up complete ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะมี log ขึ้นมาให้ดูแล้วครับว่าเอ้ยเราสเกลขึ้นไปแล้วนะครับเราสามารถที่จะตั้งแจ้งเตือนไปหาแอดมินไปหาอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับว่ามีการเครื่องขึ้น
งั้นแสดงว่าทิ้งไว้อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะ scale down ลงมาเองถูกไหมว่าตามตามกฎที่เราตั้งไว้ไม่ใช่แบบ
ใช่แล้ว
up แล้ว up เลยแบบจ่ายตังค์ยาวอย่างนี้ก็ไม่ใช่อ่ะงั้นดีเลยครับงั้นตะกี้เราคุยงั้นกลับไปต่อเนาะเรื่องเรื่องเรื่องของเอ่อ compat เรียบร้อยเรื่อง vendor lock lock in นะครับว่าไม่มีประเด็นพี่ขึ้นไปแล้วก็เอาลงได้ คราวนี้ดูมันง่ายหมดเลยเรื่อง
อืม
security เป็นยังไงมั่งอะครับเรื่อง security เรื่อง compliance ครับตุ้ย
ครับผมอ่าถ้าเป็นในตอนที่พี่ใช้ on premise อย่างเดิมอย่างเงี้ยปกติเรื่อง security compliance เนี่ยพี่พี่ทำยังไงครับจ้างคนมา audit หรือว่าทำยังไงให้มัน comply
มัน มันก็มีทั้งสองแบบแหละแต่ส่วนใหญ่แล้วเออมันทีมพี่อย่างที่บอกเอ่อพี่เป็นเอ่อบริษัทขนาดกลางไม่ได้ใหญ่มากก็ทำกันเองถูกไหมแต่เอาเป็นก็ก็ต้องยอมรับแหละว่าเวลาจะดู security posture ว่าแบบตอนนี้ status เป็นยังไงเครื่องไหนยังลง patch หรือยังไม่ลง patch หรือยังเป็นงานที่หนักพอสมควรแล้วก็เวลาตามปิดดูโหว่หรือแม้กระทั่งทำให้ตัวเองรู้ว่าตอนนี้เราโดนแฮ็กหรือยังหรือกำลังถูกแฮ็กอยู่ก็ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ถูกไหมฮะ
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งเวลาทำเรื่อง compliance บางบางโปรเจกต์เองต้องมีการทำที่เกี่ยวข้องกับ payment gateway ถูกไหมฮะ มีเรื่องของ พี ซี ไอ ดี เอส เอส โอ้โห งานนี้งานหนักเลย
อืม
เวลาต้องมานั่งตรวจสอบ process ของพี่ต้องมานั่งดูเรื่อง security เรื่อง ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง งานหนัก
อืมครับผมอ่าจะบอกว่าถ้าพี่ขึ้นมาใช้อยู่ Microsoft ตัวเนี่ยครับอ่า Microsoft Azure เนี่ยครับ เรื่อง Security ต่างๆ เนี่ยมันจะมี pre-built อยู่ในตัวแต่ละ Service อยู่แล้วนะครับ สังเกตว่าเราจะมีในหัวข้อที่เป็นแบบพวก
อืม
Security Monitoring อะไรเงี้ย ซึ่งเราสามารถที่จะ monitor กับ Security ดูในนี้ได้เลยนะครับ อย่างอันเนี้ยผมมีหัวข้อ Security นะครับก็จะมีพวก
อืม
recommend ต่างๆว่าเออปิดพอร์ต แปดสิบ นะ เอช ที ที พี เอส อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ Service นี้เพิ่ง deploy ขึ้นมาก็เดี๋ยวยังไม่มี recommend นะครับ ต้องรันไปสักประมาณวันสองวันก่อนนะครับ ทีนี้เนี่ยในเรื่องของ compliance นะครับพี่ตรงนั้นเนี่ยผมว่าชีวิตพี่ง่ายขึ้นเยอะเลย ปกติแล้วเนี่ย Microsoft เราอะครับมีตัว compliance นะครับอยู่ประมาณ เก้าสิบ กว่าตัวนะครับรองรับทุกอุตสาหกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแพทย์นะครับที่เป็นอ่าตัว HIPAA อะไรอย่างเงี้ยนะครับตัว High Tech อะไรเงี้ยตัว เอส โอ ซี หนึ่ง เอส โอ ซี สอง นะครับอย่างบ้านเราก็ ไอ เอส โอ สองเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถูกไหมครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่สามารถที่จะไปดาวน์โหลดตัว
อืม
paper ลงมาและยื่นเองได้เลย
อืม
ย้ำนะครับพี่ดาวน์โหลดเองได้เลยนะครับ เรามี portal ตัวหนึ่งที่ให้ทางลูกค้าเนี่ยครับเข้าไปสามารถดาวน์โหลดขึ้นมาเองได้นะครับ
อ๋อ
โชว์ให้ดูครับ
นั่น นั่นแปลว่าถ้าพี่เป็นลูกค้าของ
นี่
Azure พี่ดาวน์โหลดมาแล้วก็ให้ตัว auditor พี่อะเป็นเป็นเหมือนกับไปส่งไปให้เขาดูได้ว่าไอ้ layer ที่บอกว่าเป็น layer สีขาวทั้งหมดเนี่ยที่ว่าเนี่ย run โดยโดย Microsoft ที่ Certify Audit พวกนี้มาเรียบร้อยหมดแล้ว
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อ่าโอเคงั้นก็
ลอง ลองดาวน์โหลดตัว Azure สองเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ให้ดูนะฮะ
อ่าโอเคก็ดาวน์โหลดได้ถูกไหมครับ
แต่ต้องล็อกก่อนนะครับ ต้องล็อกอินก่อนนิดนึง
อ่าเข้าใจได้ครับตุ้ย
เนี่ยเราก็จะได้มาเป็นไฟล์
งั้น
พี ดี เอฟ ก็ยื่นได้เลยนะฮะ
ได้ครับขอบคุณครับตุ้ยงั้นสรุปว่าคุยมาฟังทั้งหมดเนี่ยตุ้ยไอ้ service ตัวนี้มันเรียกว่า service อะไรครับตุ้ย
อ่ะ service พระเอกของเราเลยนะครับ ชื่อว่า Azure App Service ครับผมตัวนี้
อืมโอเค
นะครับ ก็ตามชื่อเลยเอาไว้ทำเป็นเว็บแอป มีเว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส อะไรเงี้ยอยู่ด้านใน
ได้ สำหรับสำหรับเอ่อท่านท่านผู้ชมนะครับแล้วอยากจะรู้ว่า detail ของตรงนี้เป็นยังไงเรามีเอ่อซีรีส์นะครับที่ก่อนหน้านี้สามารถไปดูได้เรื่อง App Service เราคุยในรายละเอียดเยอะเลยหรือในซีรีส์ของเราที่ชื่อตอนว่าเขียนแอปยังไงไม่ให้ล่มก็จะแบบเจาะลึกถึงเรื่องนี้รวมถึงวิธีการ load test ด้วยนะครับก็เอ่อแจ้งก็ก็เผื่อสนใจดูใน detail ก็เชิญไปดูตรงนั้นได้คราวนี้ราคานะครับตุ้ยเป็นยังไงบ้าง
จะบอกว่าราคาครับพี่ใช้ฟรียังได้เลยครับ ตัว service นี้ที่มันเป็น
อืม
free tier ให้เราใช้งานนะครับ
อืม
ซึ่งใครที่ยังไม่แน่ใจว่าแอปจะมารันบนนี้ดีไหมเนี่ย แนะนำให้ลองใช้ตัว free tier ก่อนก็ได้นะครับ เอาลองเอามา develop บนนี้ก่อนนะครับ ว่าแอปเราสามารถที่จะใช้งานด้านบนนี้แล้วมันลื่นๆไหมนะครับ หรือว่าราคาเนี่ยเรามันมี tier ให้เลือกเยอะมากว่าจะเป็นแบบเป็น development tier เป็น tier สำหรับขึ้น production ครับ dev test นะครับ อย่างตัวฟรีเดี๋ยวผมว่า โหลดอัปโหลดตัวไฟล์ของขึ้นไปใช้งานได้เลยนะครับ แต่ว่าแต่ละตัวก็จะมีฟีเจอร์ที่ไม่เหมือนกันนะครับ
อ่า
ก็
ครับ
สามารถลองศึกษาดูได้ครับ
ผมผมเห็นหลาย ๆ ที่นะครับ ก็คือตอนเริ่มเนี่ยเริ่มจาก free tier ตรงนี้ก่อน เพื่อดูว่า look and feel เป็นยังไงนะครับ บางแล้วก็หลาย ๆ ที่ซึ่งถ้าสมมติว่าเอ่อ compute เอ่อไม่เกิน หกสิบ นาทีต่อต่อวัน เป็นแบบ light very light เว็บไซต์ก็ก็ใช้ตรงนี้เป็นเป็นของจริงก็ยังมี ถูกไหมครับ แต่หลาย ๆ ที่เนี่ยเอานี้มาเป็นการลองแล้วก็ทำ dev test dev test เสร็จปุ๊บนะครับเอ่อต้องการ performance มากขึ้นก็อาจจะขยับมาเป็น ดี หนึ่ง ตามที่เห็นหรือเป็น บี หนึ่ง ตามที่เห็น
ใช่
ก็ dev ตรงนั้นก็ได้ถูกไหมฮะ dev เสร็จปุ๊บตัว production production จริง ๆ จะไปรันบน วี เอ็ม อยู่เหมือนเดิม หรือจริง ๆ บอกถ้าเป็น production ปุ๊บก็คลิกไปที่แท็บ production แล้วก็แล้วก็อัปเกรดมันขึ้นมาเป็น production ก็ได้ไม่มีปัญหาอะไร ก็เลือกตาม size แล้วก็ฟีเจอร์ที่ตัวเองต้องการ ถูกไหมครับ แล้วก็มีหนำซ้ำเนี่ยมี อาร์ ไอ ด้วยเขาเรียกว่า Reserve Instance
ครับ
หมายความว่าถ้าเริ่มใช้แล้วแล้วรู้แล้วว่า เอ้ย ฉันชอบแล้ว ฉันลงสเปคนี้แล้วฉันใช้ยาว ใช้ยาวในที่นี้คือ ฉันจะใช้แบบเนี้ย หนึ่งปีรวด มันก็จะมี contract บางประเภทที่เราสามารถคลิกและแบบซื้อแบบ Reserve Instance เหมือนกับเป็น long term contract มันจะได้ลดส่วนลดหลายเปอร์เซ็นต์เลย on top ตรงนั้นนะครับ เราก็จะได้เปิดเครื่องทิ้งไว้ยาวๆได้นะครับ
ใช่
คราวนี้ ฟังดูน่าสนใจมากแล้วครับ มีคนใช้เยอะแค่ไหนครับตุ้ย
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วลูกค้าของเราอะครับ มีทั้งระดับที่เป็น small medium business corporate แล้วก็ถึงระดับ enterprise เลยนะครับ ผมยกตัวอย่างอย่าง Telco อย่างตัว banking นะครับ อย่าง ธกสกับ เอ ไอ เอส เนี่ย ปกติแล้วเนี่ยการที่จะดำเนินการธุรกิจพวกนี้ได้เนี่ย เขาจะต้องมีการผ่าน certification ต่างๆ พี ซี ไอ ดี เอส เอส ไอ เอส โอ เอส โอ ซี หนึ่ง เอส โอ ซี สอง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถมั่นใจได้ว่าอ่ะลูกค้าเหล่านี้ขึ้นไปใช้งานแล้วเนี่ยเราก็สามารถตามเขาไปได้เหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างของ เอ ไอ เอส ครับ เป็นเคสที่เราจอง iPhone ในปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ เป็นลูกค้าแบบถล่มเข้ามาเลยนะครับ ก็ก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้นะครับ หรือแม้กระทั่ง Asia Cab นะครับ รถที่เป็นรถแท็กซี่สีฟ้าสไตล์ลอนดอนนะครับ ที่เราเห็นวิ่งกันอยู่เนาะ อันนี้ครับเขาก็ใช้งานอยู่บน Azure เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจองตัวแอปพลิเคชัน เรื่องของ Intelligence ต่างๆ ที่อยู่ด้านหลังก็อยู่ด้านบน Azure นะครับ หรือ บี ซี เอช หลายท่านอาจจะไม่เคยคุ้นเคยนะครับ อันนี้คือเป็นโรงพยาบาลในเครือเกษมราษฎร์นะครับ ก็รันอยู่บน Microsoft Azure เหมือนกันนะครับ
อ่าโอเค งั้น วันนี้สาระน่าจะครบถ้วนนะครับ แล้วก็เปิดประสบการณ์ใหม่ว่าเอ้งั้นต่อไปเวลาผมจะทำ develop app ตัวใหม่ขึ้นมาจะรันอยู่บน วี เอ็ม ผมอาจจะต้องเอาตัว App Service ตัวนี้เข้ามาพิจารณาดูแล้วว่า Pro and Con เป็นยังไงแบบไหนเหมาะสมไม่เหมาะสมมากกว่า แล้วก็ที่สำคัญคือพอมันเป็น PaaS ไอ้ layer สีขาวข้างล่างทั้งหมด ผมแทบจะไม่ต้องดูแลเลยนะครับ ส่งให้ Microsoft ไปจัดการนะครับ แล้วก็ผมก็ต้องหาช่องทางวิธีเอามาประยุกต์ใช้แล้วล่ะ เพราะว่าการแข่งขันทุกวันนี้มันสูงมาก แล้วก็คนก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นง่ายๆนะครับงั้นหวังว่าเพื่อนๆนะครับทางบ้านนะครับได้ประโยชน์จากเอ่อ episode นี้นะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ใน episode หน้าวันนี้ Azure Base Camp ผมและตุ้ยขอลาไปก่อนสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ